เกิดจากความตั้งใจเหนื่อยหนักแค่ไหนสู้ทน
เดี๋ยวจะไปคุยกับทางด้านอดีตที่ปรึกษา
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งหน่อย
ฮะ
ไปดูความคืบหน้าอาจารย์ผมมีภาพมาแล้วเอ็ดวินก็ส่งภาพมาให้อาจารย์
ครับ
นะเป็นภาพภายใน ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย
ครับ
ซึ่งทางมูลนิธิเพื่อสัตว์ป่า
ฮะ
โดยคุณจันแสงสร้างนานอกเนี่ย
ฮะ
นะรู้จะเป็นภรรยาของคุณเอ็ดวินนะ
ครับ
ก็ร่วมกับคุณเอ็ดวินซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิเพื่อสัตว์ป่า ก็สมัครเรียกว่าบริจาคแล้วก็นำกำลังเนี่ยไปสร้างกรง
ครับ
นะกรงที่จะนำเอา ลิงแสมเนี่ยนะที่มีปัญหาอยู่เนี่ยที่มันเป็นส่วนเกินนะแล้วก็พฤติกรรมเปลี่ยนเป็นสัตว์ดุร้ายเนี่ยเอาไป เพื่อที่จะรอไปยังพื้นที่ใหม่แต่ในเบื้องต้นเนี่ยยังหาเกาะในทะเลไม่ได้นะก็จะไป ใส่ไว้ที่นิคมเนี่ยมันเป็นกรงขนาดประมาณ 7,000 ตารางเมตร 7,000 ตารางเมตรนะฮะซึ่งก็จะอยู่ในพื้นที่ของ ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายนะครับซึ่งตอนนี้นี่ล่าสุดเนี่ยนะฮะกรงขึ้นแล้วฮะรั้วคุณเอ็ดวินไปหลังจากที่ได้รับอนุมัติแบบจากทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนี่ ก็จะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนี่ประมาณ 45 วันขณะนี้เอ็ดวินวีคส่งภาพเป็นภาพวิดีโอมาให้ผมแล้วเอ็ดวินเอาโดรนขึ้นไปบิน สวยฮะสวยสวยนะครับมีสระน้ำด้วยนะอ้าวตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับคุณ อะไรท่าน
ยุทธพล
คุณยุทธพลอังกินันท์
เอ๊ะลืมชื่อเราไปซะแล้ว
ว่าผม ต้องขออภัยตอนนี้คืออายุมันมากนะอายุมันมาก <laughs> แล้วก็
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านอดีตที่ปรึกษาแม่ตอนนี้
พลครับ ครับ
เนี่ยเนื่องจากเป็นงานที่ท่านยังทำต่ออยู่แม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งแต่ว่ามันเป็นการเดินหน้าเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
เห็นภาพยังคุณยุทธพลเห็นภาพยังเอ็ดวินส่งมาให้ผมดูเอาโดรนบินถ่ายมาเนี่ย
ครับเมื่อเช้านี้คุณเอ็ดวินก็ส่งมาให้ผมดูแล้วนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ ก็เห็นจากที่อาจารย์ส่งมาให้ด้วยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ได้มีการคุยความคืบหน้ากับคุณเอ็ดวินด้วยนะครับ
ครับครับครับเป็นไงเอ็ดวินเราว่าไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีได้เลยนะเพราะว่า
ครับ
ทางเอ็ดวินเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำให้เสร็จภายใน
พฤศจิกา
สิ้นเดือนนี้นะ
ภายในเดือนพฤศจิกา
ครับใช่ คือจริงๆตามกำหนดเนี่ยกำหนดการเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
กลางๆเดือนธันวาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าคุณเอ็ดวินเนี่ยเขาก็ทำแล้วเร่งให้เราก็
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ เกิด อะไรล่ะความ สุขสบายแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรี
คลายวิตกกังวลให้กับร้านค้าต่างๆที่แหมถ้ามันเป็นช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่การค้าขายไอ้ตรงทางเข้าเมืองเพชรเนี่ยนะหน้าเขาวังมันจะได้คึกคัก
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับ แล้วนี่แหละผมก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ใช่
แล้ววันนี้ที่เราดูในคลิปวิดีโอนะฮะที่อาจารย์ส่งให้ผมดูเนี่ย
ครับ
ก็จะได้เห็นนะฮะว่า งานคานเนี่ยปูนน่ะ
ครับ
ที่เทคานเนี่ย
ฮะ
มันก็เสร็จแล้วนะครับ
ใช่ใช่
เสร็จแล้วแล้วก็ แต่คุณเอ็ดวินเนี่ยแกก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะเสริมอีกสักนิดหนึ่งเพื่อให้ดูมั่นคงกว่านี้นะครับ
ครับ
โดยหลักแล้วเนี่ยต้องจริงๆต้องเรียนถามอาจารย์ด้วยว่า
ว่า
งาน ก่อสร้างเนี่ยพอคานมันเสร็จเนี่ยทีเนี้ยไองานข้างบนเนี่ยมันเร็วแล้วใช่ไหม
เพราะมันเป็นโครงเหล็กโครงเหล็กแล้วก็ใช้แผ่นสังกะสีหรือ
ใช่ โครงเหล็ก มันเบา
เพื่อที่เป็นแผ่นเรียบเวลาลิงมันไปเกาะแล้วมันจะลื่น
ใช่มันเบา ใช่
ใช่ไหมมันจะปีนออกมาไม่ได้
ใช่ใช่ ครับ
นะ
แล้วก็วันนี้ก็ได้คุยกับคุณเอ็ดวินด้วยว่า
ครับ
คุณเอ็ดวินก็บอกว่าเนี่ย เราอาจจะ สร้าง ไอ้ตรงไหนสักแห่งที่มันมีหลังคาเพื่อแบบเวลาลิงมันหลบแดดหลบ
ให้ร่มเงาให้ร่มเงา
อะไร ให้ร่มเงา
เนี่ยถ้าผู้ฟังดูเพจของสวทเพชรบุรีจะเห็นนะฮะมันอยู่ในพื้นที่ของศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายนะครับเอ็ดวินใช้โดรนขึ้นบินก็จะมีกลุ่มต้นไม้นะครับพื้นที่บริเวณนี้ประมาณ300ไร่แต่ว่ากรงที่เราทำเนี่ยที่เป็นนิคมลิงหรือที่พักพิงชั่วคราวเนี่ยนะ มันประมาณ 7,000 ตารางเมตรใช่ไหมท่านที่ปรึกษา
7,000 ตารางเมตรครับ
7,000 ตารางเมตร
ครับ นั่นแหละครับ
7 เท่าของเพชรไพบูลย์ใช่ไหม ขนาด
ได้
ตลาดเพชรไพบูลย์นะถ้าท่านผู้ฟังนึกภาพออก
ใช่ 7เท่าของศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหารที่ตลาดเพชรไพบูลย์
10 เท่า10 เท่าเอ้ย7 เท่า7เท่า 7เท่า 7 เท่า
อ๋อ10 เท่า 7 เท่าสิ 7 เท่า
7เท่าใช่ 1,000 ตารางเมตร
ก็ถือว่าจะจุลิงได้พอสมควรทีเดียว
คืออย่างนี้อาจารย์มีหลายท่านนะมีหลายท่านก็
ครับ
inbox มาถามผมในเพจนะในเพจของผมเนี่ย
ครับ
ว่าพื้นที่ประมาณเนี้ยจะได้ลิงสักกี่ตัวอะไรทำนองเนี้ยนะ
ครับ
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าท่านอย่าลืมนะบางท่านเนี่ยอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอาจจะไปดูหลักเกณฑ์ตามที่เป็นหลักวิชาการว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะจะต้องมีกี่ตารางเมตรให้สัตว์อยู่อะไรต่างๆเหล่านี้
โอ้ ครับครับ
ท่านอย่าลืมว่าตรงนี้มันเป็นที่พักพิง
พักชั่วคราว
นะครับมันไม่ใช่ที่เลี้ยงนะครับ
ไม่ใช่สถานที่เลี้ยงใช่มันเป็นที่พักพิงชั่วคราว
ใช่แต่ว่าเรา ก็คือไอการพักพิงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอามาแล้วเราไม่เลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงเขาถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ใช่ที่อยู่คือที่ให้อยู่ถาวรนะครับ
ครับ
เป็นที่พักพิงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าพักพิงเนี่ย เราต้องดูความเหมาะสมนะครับเราจะเอา
ครับ
มาอ้างอิงว่าเฮ้ยลิงหนึ่งตัวเนี่ยต้องใช้กี่ตารางเมตรอะไรต่างๆเหล่านี้มาคูณมาหารอะไรกันอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะครับ
ครับ ครับ เออ ผม
เรากำลังบอกแล้วว่าโครงการนี้
ครับ
หลายท่านเนี่ยที่ไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นเนี่ย
ครับ
ก็จะเข้าใจผิดว่า
อ่า
เฮ้ยเราไปสร้างกรงให้ลิงอยู่
ไม่ใช่ฮะ
นะลิง
ธรรมชาต
เราสร้างิพักพิงไว้
เขาต้องอยู่ป่าแต่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ชั่วคราวเพราะว่าอะไรขณะที่เรายังหาไม่ได้ถ้าฟังต้องคิดดูว่าพี่น้องหน้าเขาวังเนี่ยนะเขาเดือดร้อนเนี่ยอย่างลพบุรีเนี่ยเขาเดือดร้อนเขารอไม่ไหวอ่ะเขารอไม่รู้ชาติไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่ชั่วคราว มันรอไม่ได้ไงใช่ไหม ใช่
ไม่รู้ชาติไหนเพราะฉะนั้นชาตินี้ครับไม่ต้องรอปลดนะฮะไม่ต้องรอปลดนะ
ใช่
ไม่ต้องปลดก็ทำได้เนี่ยทำแล้วกำลังทำแล้ว
ก็จริงๆอำนาจหน้าที่เขาก็มอบมาให้อยู่แล้ว
ใช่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 
อาจารย์เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังยัง
เล่าไปแล้วฮะเล่าไปแล้วฮะเพราะ
เอาแล้วนะ
ว่าคุณอรรถพลเจริญชันษาเนี่ยพอเข้ามาเป็นรักษาการอธิบดีกรมอุทยานเนี่ยแกก็ไปออกระเบียบตัวนี้เลย นะ
ใช่นะ
แกรู้ปัญหาอยู่แกรู้ปัญหาอยู่
ก็เรียกว่า ใช่ก็ให้เรียกว่าท้องถิ่นเอ่ยนะแล้วก็
ใช่ไหม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามา
ทำได้ฮะทำได้
ทำได้นะ
ครับครับเพียง
เนี่ยก็
แต่ว่ามันจะต้องคุยกันให้มันรู้เรื่องรู้ราวหน่อยเพราะว่ามันมีแบบคำขอเขาเรียกว่า เป็นคำขอดำเนินการเกี่ยวกับสัตว์ป่าคุ้มครองอะนะโดยหน่วยงานของรัฐก็ต้องแจ้งให้ทางผู้รักษาการตามกฎหมายเนี่ยก็จะมีอธิบดีกรมอุทยานภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการคุ้มสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับเขาดูแลเพราะนั้นก็ทำหนังสือแจ้งมีโครงการแนบไปว่าจะทำอะไรยังไงแค่ไหนแต่ไอคนที่ไปดำเนินการจริงก็คือ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่
ทางกรมอุทยานเขาก็ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่านี่แหละเดี๋ยวเขาจะต้องมาดำเนินการแล้วก็จะมีชุดที่จะจับลิงก็คือจากพันท้ายนรสิงห์ใช่ไหมท่านอดีตที่ปรึกษาท่านยุทธพลี
ก็ม ทั้งพันท้ายนรสิงห์แล้วก็ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงชะอำนะครับ
ครับ สนที่กำลังกันใช่ไหม
ใช่ส่วนที่กำลังกันแล้วทีนี้ก็จะเราก็จะมาเคลื่อนย้ายลิงที่หน้าเขาไปอยู่นะครับ
ครับครับครับ
ต้องเรียนเลยว่าจริงๆนะตอนนี้ ผมก็อะไรล่ะ
ครับ
ดูความคืบหน้าในการที่ จะทำกรงเนี่ยนะส่วนหนึ่ง
ก็คุณยุทธพลติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมได้พูดคุยกับท่านอธิบดี
ครับ
กรมอุทยานไปเนี่ยนะครับเมื่อวันก่อนนี่เองนะประมาณเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ ครับ ทิบดีเอ็ดดี้นะ
ก็ อธิบดีเอ็ดดี้เนี่ยครับก็ต้องเรียนว่าท่านก็ใส่ใจเรื่องนี้นะครับแล้วก็
ฮะ ครับ
ท่านก็ติดตามอย่างเข้มงวดอ่ะก็คือว่า เดี๋ยวประมาณวันที่13หรือ15เนี่ยนะครับท่านก็จะมีนัด
ครับครับ
ทำ MOU กับลพบุรีนะครับ
ลพบุรีนะ
ซึ่งจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็จะทำแบบเรานะครับ
ครับ
ก็มี MOU แล้วก็จะทำงานร่วมกันนะครับ
เขาก็จะหาพื้นที่ที่อยู่ในโซนเขานั่นแหละ
ใช่ใช่แล้วก็
รู้สึกว่าเขามีกรงเก่าที่เขากำลังไปปรับปรุงอยู่
แต่กรงเก่าของเขาเนี่ย
อ่า
เมื่อสักครู่ผมก็ได้คุยกับทางคุณเอ็ดวินนะวันนี้นะ
ครับ ครับ
คุณเอ็ดวินก็อธิบายว่ากรงของเขาเนี่ยจริงๆแล้ว ยังไม่ได้มาตรฐานเท่ากับกรงที่เรากำลังจะทำอยู่
เอ็ดวินเขาเคยอยู่ลพบุรีเอ็ดวินเขาเคยอยู่ลพบุรีเขารู้ดีอยู่เขาเคยอยู่มูลที่ตักติ๊กนู้นอยู่
นะครับ ใช่ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ไหม ของเรานี่มาตรฐานกว่า
พอ ใช่พอของเราเสร็จมาแล้วเนี่ยสิ้นเดือนเนี้ย
อ่า
เอางี้ดีกว่าตอนนี้นะ เรื่องการก่อสร้างเนี่ยเราคุณเอ็ดวินเนี่ยเขาก็จะรายงานให้เราทราบทุกอาทิตย์นะครับ
ครับ ครับครับ
ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วจนไปถึงสิ้นเดือนนี้
คือ ข ณะนี้เนี่ยผมตีแล้วนี่ประมาณ 70% แล้ว คุณยุทธพล
ใช่
มันก็เหลือเฉพาะไอ้แผ่นสังกะสีที่จะติดที่ด้านบนที่จะเพล่ออกมาจากกรงเพื่อไม่ให้ลิงมันปีนได้มันลื่น
ใช่ใช่ใช่
นะเพราะจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็จะมีกรุสังกะสีใช่ไหม
ครับ
ติดแบบเอียง45เอียงประมาณ60องศาอันเนี้ยเพื่อที่จะกันไม่ให้ลิง
ใช่ครับใช่ ครับ ไม่ให้ลิงมันเหวี่ยงตัวออกมาได้
มันไปโหนตัวไปอะไรมันจะไปจับไปเกาะก็ไม่ได้มันจะลื่น เขาจะเอาสังกะสีมายิงเป็นเรียบเลยอาจจะเป็นแผ่นไอ้ที่มันทนกว่าสังกะสีเดี๋ยวนี้มันมีวัสดุเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นภาพตอนนี้ผมถ้าท่านผู้ฟังที่ไม่ได้ดูในเพจของสวทเพชรบุรีนะมันจะเป็นพื้นที่
ใช่ใช่ใช่
7,000 ตารางเมตรแล้วก็จะมีเสาเนี่ยไปตั้งอยู่เป็นเสาก็จะห่างกันประมาณ3เมตร3เมตร50นะฮะปักรอบเลยแล้วก็จะมีลวดตะข่ายขึงโดยรอบเลยเนี่ยคือขณะเนี้ยตัวเนี้ยเสร็จหมดแล้วนะมันก็จะมีคานคอดินที่ชิดระหว่างเสากับเสาถูกไหมฮะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไอตัวเสาที่ตั้งขึ้นมาก็จะมีลูกกรงนะโปร่งๆมองเนี่ยทะลุโปร่งๆนะครับแต่ว่าพอยอดเสาขึ้นไปเนี่ยเขาจะใช้โครงเหล็กที่มาบุด้วยแผ่นสังกะสีแผ่นเรียบนะครับอีกสูงประมาณเมตรเศษนะฮะแล้วก็มาติดที่ปลายเสาโดยรอบเลยนะเพร่60องศานะเพร่ออกไป
ครับ ครับ ครับ
ด้านในที่ด้านในของกรง นะครับอันนี้ภาพลักษณ์ก็เหมือนที่ผมลงในเฟซผมนะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้
ใช่ครับใช่
วันนี้เป็นภาพใช้โดรนบินในพื้นที่ก่อสร้างจริง ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย
ใช่
โอ้สระน้ำใหญ่โตเลยท่านที่ปรึกษา
ใช่ครับ ก็ มีตอนนี้นะครับอาจารย์เดี๋ยวเมื่อกี้พูดค้างไว้ก็คือว่า
ครับ ว่า
ในช่วงที่เรากำลังจะรอให้แล้วเสร็จเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมก็มีแนวคิดก็คือว่าได้คุยกับทางผอ.ศูนย์เพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับผอ.ออสเนี่ยนะ
ครับ พอออส
ไปแล้วว่าตอนนี้ จะต้องรีบ เตรียมแผนที่เราจะเขาเรียกอะไรล่ะ
อืม
ดำเนินการบริหารจัดการหลังจากที่ย้ายลิงกลับมาแล้วเนี่ยนะครับย้ายลิงไปอยู่ที่เราเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
เช่นตอนนี้มีหลายท่านถามผมมานะในเพจก็ดีก็บอกว่าแล้วจะเอาอาหารไปให้ลิงเนี่ยได้ที่ไหนนะผมก็จะต้องให้เขาเนี่ยดำเนินการเนี่ยทางกรมอุทยานเนี่ยทาง
ครับ อ่า ครับครับ
ศูนย์เพาะเลี้ยงชะอำเนี่ยนะครับโดยสบอ3เนี่ย
ครับ
จะต้อง รีบ วางแผนและว่าถ้าพี่น้องประชาชนจะนำอาหารมาให้ลิงมาเลี้ยงลิงนะครับหรือว่าคนที่มีจิตศรัทธามาอะไรเงี้ยเราจะเปิดเป็นยังไงเป็นกองทุนเป็นอะไรยังไง
ครับ เออ ครับ
นะมีการบริหารจัดการอย่างไร
ดีครับดีครับดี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 
นะ ฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ต้องยอมรับนะฮะก็เหรียญนี่ก็มีสองด้านเสมอ
ใช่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 
นะครับ บางท่านเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้ย้ายลิงนะครับเพราะว่าฉันจะเอาอาหารไปให้ลิงที่ไหนต่อไปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ เออก็ไปที่นี่ได้ก็ไปที่นี่ได้
ครับ แต่พูดถึง ก็ไปที่นี่ได้
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับก็ไปที่นี่ได้ ส่วน ถ้าเกิดเราย้ายลิงไปแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดความสะดวกสบายและก็ประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน แล้วทั้งเพชรบุรีแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่ามันมากมายมหาศาลมาก
ครับ มากฮะ ฮะ
นะครับแล้วก็
คือต้องเรียนท่านผู้ฟังต้องขัดจังหวะนิดหนึ่งไม่ใช่ย้ายไปทั้งหมดนะ
ผมก็ยัง ฮะ
เราจะย้ายลิงเขาวังที่มาอยู่ที่ข้างล่างเนี่ยนะที่มันย้ายถิ่นฐานมาอยู่ข้างล่างแล้วมันไม่กลับขึ้นเขาเนี่ยไปเป็นชุดแรก นะครับลิงเขาวังเนี่ยก็จะยังมีอยู่แต่ในปริมาณที่เหมาะสมกับพื้นที่
แล้วก็ลิงตึก ใช่ใช่
ใช่ไหมครับไม่ได้ย้ายทั้งหมดต้องเรียนท่านผู้ฟังนะเขายังมีอยู่ลิงยังมีอยู่แต่ว่าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมกับพื้นที่เขานะครับแต่ไอ้ส่วนที่ มันเรียกว่า มันย้ายถิ่นฐานลงมาอยู่ตึกแล้วเรียกว่าเป็นลิงตึกอ่ะใช่ไหมที่เราจะไปเป็นชุดแรกเลย
ใช่
เพราะอันเนี้ยมันไปเดือดร้อนอ่ะมันไปอยู่บนตึกบนหลังคาไปรื้อหลังคาเขาทุกวันเลยนักท่องเที่ยวมาก็ไปแย่งอาหารไปกัดไปอะไรนะมันจะไปอุบอยู่ตรงไฟแดงไงผมเรียกโจรไฟแดง
ครับ ใช่
เพราะอะไรจักรยานยนต์มันมีตะกร้าใส่ของมาจอดติดไฟแดงเสร็จไอ้โจรไฟแดงไอ้วอกไอ้วอกมันกระโดดหิ้ว ของในถุงไปแนบเลยใช่ไหม
ฮะใช่ใช่ใช่
นี่แหละนี่แหละ
อาจารย์แล้วอย่าลืมนะเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกันเบื้องต้นน่ะตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยนะเมื่อกี้ที่ต้นการสัมภาษณ์ผมเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ ว่า
เราบอกว่าเราย้ำไว้แล้วนะว่าเป็นที่พักพิงลิง
ครับ
ทีนี้ไอ้คำว่าที่พักพิงลิงเนี่ยเราจะต้องส่งต่อไอ้คำว่าส่งต่อเนี่ยเราไม่ได้ส่งไปขายแต่เราเนี่ยกำลังจะหาที่เพราะว่าหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
เขาก็กำลังที่จะสำรวจ
ใช่
เกาะนะครับ
ฮะ
แล้วเน้นว่าต้องเป็นเกาะในทะเล
ใช่
นะครับ
เพราะ
ที่เป็นที่
ลิงมันว่ายน้ำได้ก็ในแก่งอาจารย์เมื่อวันศุกร์ก็คุยให้ท่านผู้ฟังฟังแล้วว่ามัน
ใช่ เกาะน้ำจืดเนี่ยไม่ได้เกาะน้ำจืดเนี่ยไม่ได้นะต้องเป็นเกาะที่อยู่ในทะเลเพราะเกาะในทะเลเนี่ยมันจะมีกุ้งหอยปูปลาที่ลิงเนี่ยมันกินได้นะครับเพราะลิงชนิดนี้เนี่ย
ไม่ได้ เรากำลังหาเกาะในทะเลอยู่ ครับ ใช่ มันลิงแสมไง
ลิงแสม เนี่ย
ลิงแสมมันอยู่กับต้นแสมไงมันก็กินอาหารทะเลเขากินซีฟู้ด
ใช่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 ถูกต้อง
เขาไม่ใช่ลิงกระจอกนะท่านอาจารย์คนนี้เขากินซีฟู้ดเลยนะ
ครับ ครับเขาต้องใช้โปรตีน
โอ้ครับครับอาจารย์อาคเนย์อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ขออภัยด้วย
อยู่ด้วย
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์อาคเนย์ครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
มีคำแนะนำอะไรไหมอาจารย์อาคเนมันอย่างนี้
ขออภัยด้วย
คุณยุทธพลมันปัญหาผมคุยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่เหมือนกันว่าพอเราย้ายลิงเก่า
ครับผม
ออกไปอะนะลิงตึกนี่นะออกไปนะ
นะ
ปัญหามันก็คือมันยังมีไอ้ส่วนที่อยู่บนเขามันจะลงมาแทนที่ไหมไอ้ตรงเนี้ยต้องคิดล่วงหน้าแล้ว ต้องคิดล่วงหน้า
อาจารย์ครับ อันเนี้ยผมคิดว่านะ
เนี่ย
7,000 ตารางเมตรเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่า
ก็ไป
ย้ายได้มากพอสมควร
ได้เยอะอยู่ไปได้เยอะอยู่ไม่ใช่หมายความว่า
ได้มากพอสมควร
พอเจ้าที่ไปแล้วอ่ะเจ้าถิ่นไปแล้ว <laughs> มันจะมีเจ้าถิ่นใหม่ขยายอาณาเขตลง มาแทนไอ้ที่เป็นห่วงอยู่เพราะว่าเราจะต้องป้องกันตรงนี้ไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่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 ก็นี่แหละครับเดี๋ยว ตรงนี้ผมถึงบอกว่า
ครับ
ต้องให้ศูนย์เพาะเลี้ยงเนี่ยเขา
ครับ
ดำเนินการนะให้
ฮะ
เรียกว่าหามาตรการอะไรด้วยที่มันจะต่อเนื่องกันต่อไปนะฮะ
ใช่ อ ย่างน้อยก็กังชุดที่เคยเอามาก็จะมีงานทำแหละ อาจจะต้องเอากังมาเป็นในตรวจอยู่ตรงเชิงเขา
ใช่
อย่าลงมานะอย่าลงมานะ หรือร้านค้าคุณจะไปหากังมาก็แล้วแต่ก็คุณต้องดูแลกันนะเพราะว่ากังนี่มันเป็นสัตว์เลี้ยงไงถูกไหม
อ่า ฮะ
ที่เอาที่เขานั่นน่ะก็มาเอาไปเป็นในด่านในตรวจอะแต่งตั้งให้เป็นในตรวจเลยได้ไหม <laughs> ป้องกันลิงแสมลงมา
จับตัว
จริงๆนะอาจารย์นะผมว่านะ
ครับ
คืออะไรอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ผมอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะหน้าเขา
ครับ
แล้วก็ รอบเขาวังเนี่ย
ใช่
คือยังไงเนี่ยท่าน ต้องรวมตัวกันอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่รวมตัวกันที่จะไปนั่นนะฮะหมายความว่ารวมตัวกันเพื่อจะได้
ฮะ
หนึ่งรับฟังข่าวสารที่ชัดเจนที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ว่าเรากำลังทำอะไรแล้วหลังจากที่เราทำเนี่ยเราจะต้องการความร่วมมืออย่างไรบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม ครับครับ
แล้วสิ่งที่ท่านจะได้กันบ้างเนี่ยคืออะไรนะครับ
เออ
แน่นอนที่สุดท่านจะได้มีเขาเรียกอะไรวิถีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่
ในความที่ดีขึ้นเนี่ย
ฮะ
เราก็จะต้องมีการ เขาเรียกอะไรส่งข่าวกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะเหมือนที่เรามีห้องไลน์ของกลุ่มลิงเมืองเพชรเนี่ยใช่ไหมอาจารย์
ครับ เราใช้ชื่อลิงเมืองเพชรใช่ไหมในไลน์กลุ่มนั้น
เนี่ยอันนี้ ใช่ฮะ
ห้องไลน์ลิงเมืองเพชรอืม
ใช่ ลิงเมืองเพชรเนี่ยลิงเมืองเพชรเนี่ยแล้วเวลาเขามีอะไรเขาก็แจ้งมาได้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแม้กระทั่งใน Facebook ผมเนี่ย
โอ้ตอนนี้กำลังลื้อหลังคาเอาแล้วผอ.ออสบอกตรงไหนครับถ่ายพิกัดมันหน่อยอะไรหน่อยก็ส่งเจ้าหน้าที่มา
เมื่อวันก่อน ใช่ ส่งเจ้าหน้าที่ไปใช่
มาดูแลครับเขาย้อยก็มีเมื่อวันซืน
เมื่อวันก่อนที่เขาย้อยก็แจ้งมาใช่ใช่
นี่เขาย้อย
ใช่เขาย้อยก็แจ้งมา
แต่ทางวัด เขายืนยันว่าไอ้ตัวนี้เพิ่งมาน่าจะไต่สายไฟมาแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแล้วตอนหลังนี่พอเจ้าหน้าที่เขาไปมันก็ไม่เจอแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะมันเพิ่งมา
ครับ
แต่ก็หายไปแล้ว
ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยจะได้แบบช่วยกันแบบเป็นหูเป็นตาด้วยแหละใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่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 
เจ้าหน้าที่เขาก็จะได้ทำงานให้เราเชิงรุกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ เอ้ล่าสุดเขาเพิ่งจับได้อีกแล้วนะ ไอ้แก๊งที่มาจับลิงไปขายทางสระแก้วอ่ะ
อ๋อใช่แต่เห็นเขาว่า
<laughs> ราชบุรีมาจับที่ราชบุรี
ไปที่ราชบุรีใช่ราชบุรีใช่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 ที่ราชบุรีครับ
เพราะคงไม่กล้ามาเพชรแล้วมาเพชร3 รอบโดนจับได้หมดอ่ะยึดรถไป3 คันอ่ะ <laughs> นะครับหลายคนบอกแม่ก็ทำเป็นไม่เห็นบ้างซะบ้างเลยแหมลิงจะได้หมดปัญหาบอกไม่ได้เรามันผิดกฎหมายมันจับแล้วมันไปส่งออกอ่ะ มันเอาไปเปิดพิสดารกันอะไรกันแล้วเวลามันเอาไปมันคัดนะลิงโง่ๆมันก็ไม่เอานะลิงที่ทำหมันแล้วมันก็ไม่เอานะ
นี่ขนา ดยังไม่ได้ปลดล็อกนะยังไม่ได้ปลดล็อกนะอาจารย์
ใช่ใช่คือการแก้ปัญหาเนี่ย คือผมตามดูคุณอรรถพลเจริญชันษานี่นะตั้งแต่แกเข้ามารักษาการเพราะระเบียบนี้เนี่ยคุณอรรถพลเป็นคนลงอ่ะเอ็ดดี้เป็นคนลงนามเองอ่ะ
ฮะ ครับ
แสดงว่าเขารู้ปัญหามาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะก็เดิมเขาอยู่กรมป่าไม้ไง ใช่ไหม เดิมเนี่ยเขาอยู่กรมป่าไม้แล้วเป็นอธิบดีกรมป่าไม้มาก่อนแล้วนะแล้วก็ไปอยู่ทช.แล้วตอนนี้มารักษาการแล้วตอนนี้ก็ขึ้นเต็มตัวแล้วเป็นอธิบดีกรมอุทยานแล้วเขารู้ปัญหาเพราะฉะนั้นเขาก็ไปออกระเบียบปรับระเบียบอะไรต่างๆเพราะเขาก็คุยกับคณะกรรมการคุ้มครองสงวนคุ้มครองสัตว์ป่ารู้เรื่อง
ใช่ ครับ
มันไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่อาจารย์คืออย่างนี้ จริงๆอ่ะพวกเราทำงานกันมาใช้เวลาโอ้โหพอสมควรนะ
นะฮะ
หลายปีนะฮะ
ใช่
หลายปีที่เราทำมานะ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าโอเคละอยู่ที่ว่า ความมุ่งมั่นของแต่ละคนนะครับ
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
แล้วก็พอ ผมพูดได้นะในฐานะที่ผมอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมา4 ปีกว่าเนี่ย
ใช่ฮะ
บอกได้เลยว่า
อยู่เต็มเทอมเลย
แต่ละท่านเนี่ยนะ
ครับ
บางท่านท่านก็ไม่ได้ให้ความสนใจนะในเรื่องที่จะปราบปรามหรือว่าป้องกันไอ้เรื่องลิงเนี่ยนะ
ใช่ ครับ
ท่านก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่ว่า อย่างท่านอธิบดีเอ็ดดี้เนี่ยท่านอธิบดีอรรถพลเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
เจริญชันษาเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากนะแล้วก็ท่านก็ยืนยันรับปากกับผมก่อนที่ผมจะหมดวาระเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ท่านบอกไม่ต้องห่วงท่าน จะทำต่อเนื่องแล้วก็ท่านทำจริงๆ
ทำจริงฮะทำจริง
นะ เมื่อวันจันทร์ท่านก็โทรมาบอกว่าเนี่ยท่านก็ยังเรียกผมท่านที่ปรึกษาอยู่
ครับก็จะเรียกติดปากผมก็จะหลุดเรียกติดปากอยู่นะ
บอกว่าครับ บอกท่านที่ปรึกษาว่างไหมวันที่15ไปอาจจะไปที่ลพบุรีไปช่วยเป็นเกียรตินั่งเป็นเกียรติหน่อย
ครับ อืมอืมอืม
นะ เหมือนมันไปเป็นสักขีพยานหน่อยอะไรผมก็บอกก็ได้
อ๋อที่เขาจะทำ MOU กับกรมอุทยานใช่ไหม
ใช่ใช่ทำเหมือนเพชรบุรีตอนนี้เพชรบุรีดังมากนะครับ
อ๋อ อ่าใช่ใช่
เมื่อกี้ เมื่อตอนเที่ยงที่คุยกับคุณเอ็ดวินเนี่ยคุณเอ็ดวินก็บอกว่า
ครับ
มันมีหนังสือพิมพ์ลงนะหนังสือพิมพ์ของต่างประเทศนะลงแต่
ครับครับ
เรียกชื่อคุณยุทธพลถูกแต่ไปเรียกชื่อมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าผิด
อ่า
นะก็
<laughs> เออ
นะเป็นหนังสือพิมพ์ของมันว่า จะจำไม่ได้ว่าของอะไรนะ
อืมครับครับครับ
นั่นแหละฮะแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ
อ่าอ่า
ก็อันนี้แล้วก็ถือว่าถ้าสิ้นเดือนนี้
ครับ
นะสิ้นเดือนนี้เสร็จเราวางแผนให้ดีย้ายลิงได้ต้นเดือนธันวา
อืม ครับ
นะหรือกลางเดือนธันวาอะไรต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันเป็นของขวัญชิ้นโบแดงนะให้กับพี่น้องชาวเพชรบุรีเลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้เพื่อนผมก็ไปไหนไม่ได้เพื่อนผมต้องเฝ้าบ้านนะ
นะ
เพราะลิงจะเข้าบ้าน
อ๋อ
คุณมานิตช่องสามไม่ไปไหนไม่ได้ฮะต้องเฝ้าบ้านถามทำไมเพราะแม่บ้านไปทำงานไม่มีใครอยู่บ้านเดี๋ยวลิงลื้อ
พี่มานิตนี่อยู่กับสัตว์ป่ามาตลอดนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ช้างตั้งแต่อะไร
คนนี้เขาอุทิศตัวฮะเขาไปให้ช้างออกกำลังกายเหยียบกรามเล่นมาแล้ว ซี่โค
<laughs>
รงหักไป5 ซี่แล้วก็กรามหักแกอยู่กับสัตว์ป่า ช้างเดินผ่านนี่แกสะดุ้งโยง
ฮะ สะดุ้ง
<laughs> พอถูกช้างเหยียบมาแล้วคุณมานิตช่องสามเนี่ย
ใช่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 ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากครับ
นะ ใช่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 
ครับก็นี่แหละครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยผมก็จะยังไงอาจจะต้องกราบรบกวนอาจารย์แล้วก็อาจารย์อาคเนนะอาจารย์สุรพลและ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
อาจารย์อาคเน
ฮะ
ครับ
ช่วยนำเสนอตีแผ่ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีได้รับทราบ
ครับ อาจารย์อาคเนอาจารย์อาคเนมีอะไรแนะนำเสริมไหม
ที่จริงปัญหาเรื่องลิงเนี่ยนอกจากเราย้ายไปแล้วเนี่ย
เออ ครับ
ให้กระบวนการให้อาหารลิงของชาวบ้านเนี่ยต้องปรับใหม่ นะฮะอาจจะต้องมีการฝากแล้วก็ส่งไป
ครับ
นะฮะไปคือไปให้ที่โน่น แล้วก็ต้องจัดการอย่างจริงจังฮะในเรื่องที่จะมาให้อาหารลิงที่นี่เพราะว่าถ้าไม่มีอาหารข้างล่างมันก็จะไม่ลงมา
ใช่ จริงๆคุณยุทธพลผมแนะนำอย่างนี้นะ คือคนบางทีมันอาจจะผูกพันกันอยู่ก็แล้วแต่นะ
ครับ
จริงๆพอที่นิคมลิงเราเนี่ยที่ผมเรียกตามที่ผู้ตรวจการผมว่าชื่อมันก็หรูดีนะนิคมลิงนะจ๊ะนะ
นะฮะ
เราก็เอาแบบไอตอนที่เอาหลินหุ้ยมาสิ เปิดออกวงจรปิดลงเฟซลงอะไรกันนะมันจะได้เห็นว่ามันอยู่ยังไงอะไรยังไงใช่ไหม
ไอ้หลินหุ้ยมันน่ารักนะดิแต่ไอ้ลิงนี่มัน
ไม่มันก็จะเห็นเขาอยู่ตามธรรมชาติไงเขาไม่ได้อยู่กรงแบบไอ้กรง
ครับ
ขังสัตว์ไอ้หรือห้องกรงอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะอันนี้เขาจะเป็นกรงใหญ่ขนาดใหญ่แล้วมีต้นไม้มีสระน้ำมีอะไรต่างๆมีแหล่งน้ำนะ
ฮะ
เพราะเขาแหมระดับลิงกินซีฟู้ดนี่มันไม่ธรรมดาหรอก นะครับเราก็ดูแลอย่างดีแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นสถานที่ชั่วคราวนะรอที่เราหาสถานที่ใหม่แล้วเราจะย้ายไปเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะมันเป็นที่เขาเรียกว่าสถานที่พักพิงชั่วคราว
ครับ ครับ
นะ
ใช่ใช่ใช่
จนกว่าเราจะหาสถานที่ใหม่เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังไม่ต้องห่วงเพราะว่าทางกรมอุทยานเองเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับกฎหมายนี่บังคับกับทุกคนนะ
ครับ
ไม่มีการยกเว้นนะครับ
ฮะ
ไม่มีการยกเว้นเพราะฉะนั้นทางกรมอุทยานเนี่ยเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรงเพราะฉะนั้นในพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเขาจึงให้มีคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าโดยมีอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นเลขาถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิจาก จากปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เป็นกรรมการอ่ะ ใช่ป่ะ
อืม
มีตั้งหลายกรมหลายกระทรวงเราเป็นกรรมการอยู่ในคณะกรรมการสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าผมก็ไม่เข้าใจบางที เราบ่นนะเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆมันลึกกว่าที่เราคิดเยอะเขากว้างกว่าแล้วมันมีเรื่องของ ทั่วโลกที่เขาดูอยู่ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่าเรื่องอะไรต่างๆนี่ไปคุกคามอะไรไม่ได้ไซเตสเขาก็ดูอยู่ถูกไหม
ใช่ เรื่องทารุณกรรมสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้ครับครับ
ใช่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  อ้าวท้ายสุดมีเวลาอีกสัก3-4 นาทีคุณยุทธพล
ก็ อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็รอรับของขวัญปีใหม่นะครับที่
ครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่ทำเรื่องนี้นะฮะ
ฮะ
ผมก็ได้รับคำชี้แนะแล้วก็ได้รับคำปรึกษาเนี่ยจากหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นอันนี้นี่ไม่ได้ยอกันเองไม่ได้ชมกันเองก็
ครับ
ตั้งแต่อาจารย์สุรพล
ครับ
นะ Naknakorn ที่ อดตลับขับตะนอนนะครับเปิดงัดเอากฎหมายข้อต่างๆเนี่ย
ครับ ฮะ
มาให้ผมดูนะ
อืมอืม
แล้วก็ทำให้งานวันนี้มันสำเร็จมาเนี่ยนะครับหลายๆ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 ท่านนะครับ
ครับ
เราต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็ขอให้งานเนี้ยให้มันสำเร็จแล้วให้มันแบบ ไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้จริงๆก็คือเพื่อความผาสุกขอใช้คำนี้เลยนะกันเพื่อความผาสุกของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับ
ใช่ใช่ ครับครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมฝันเนี่ย ผมเชื่อว่ามันใกล้สำเร็จนะแล้วก็ใกล้ที่จะได้เห็นกันเหมือนเดิมแล้วว่า
อืมอืม
ร้านค้านะครับหน้าเขาวังเนี่ย
ครับ
กลับมามีชีวิตชีวามีรถลาจอดกัน
อืม
นะมีนักท่องเที่ยวนะที่ก่อนจะกลับกรุงเทพเนี่ยต้องมาจอดตรงแถวนั้นแล้วก็เดินขึ้นมาเที่ยวเขาวังนะครับ
ครับ ฮะ ครับครับ
ทาง ข้างล่างเขาวังก็จะมีวิถีชีวิตของ พ่อค้าแม่ค้าพื้นบ้านนะครับเช่น
อ่า ครับ
ขนมตาลบ้างหรือว่า อะไรเนี่ยลูกตาลบ้างอะไรต่ออะไรบ้างของหวานเมืองเพชร
ของหวานเมืองเพชร เออ อืม
นะแม่ต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง ขยับสาขากลับมาอยู่ในเมืองบ้างนะครับในเมืองของเราก็จะเปิดมีชีวิตเหมือนเดิมครับ
ครับ ไม่ ครับครับ จะได้มีชีวิตชีวามีชีวิตชีวา
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับก็เป็น
ก็ไม่ขออะไรมากขอให้สำเร็จครับ
ขอให้สำเร็จนะ
<laughs> ผมก็จะเฝ้าตามต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แล้วก็โครงการนี้ไม่ต้องไปรอเริ่มต้นนะฮะ
ฮะ
มันจะเสร็จ
มันเห็นเส้นชัยแล้วไม่ต้องไปรอเริ่มแล้วเพราะมันเห็นเส้นชัยแล้ว
แล้วครับ ครับ
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณยุทธพลครับ
ครับครับขอบพระคุณอาจารย์สุรพลครับแล้วก็
ครับครับ
ครับ
อาจารย์อาคเนย์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผม ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณยุทธพลอังกินันท์
ครับ
ครับ
อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
นี่คุณยุทธพลไปแย่งซีนนายกก็เลยเนี่ยให้เป็นของขวัญของขวัญเนี่ย
อ่า
รัฐบาลก็ชอบให้เป็นของขวัญอยู่นะ แย่งซีนเขาเปล่า
อ่าไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรนะทำดีแย่งกันทำ
ครับ
เชียร์เลยใครจะทำดีให้แย่งกันทำแข่งขันกันทำนะ
ครับ
เวลาหมดเวลา ก็พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ผม Surapol Naknakorn
อาคเนย์ไกรสอนครับ
จากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ